นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตมังถังปกาเสนโอสัทธาอะหะอิมะอะวิตะอุอะมิมัสสะนะโม จินดามณีสหโกติสัตตังเทวานังมนุสสเทวานังอมนุสสเทวานังสมณีจิตตังมุตเรจิตตังอาคัจเฉยหิ ปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปีลันทัสสะนะมามิหังสัพเพชนาพหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินทรียังเทวมนุสสานังปิโยนาคสุปันนานังปิยินทรียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวีมณีรขัมปิยังมะมะพุทธสัมมินชาลิติปะอะระหังสัพพะลาภังประสิทธิเม
ตมังถังปกาเสนโตสัทธาอะหะอิมะอะวิตะอุอะมิมัสสะนะโม จินดามณีสหโกติสัตตังเทวานังมนุสสเทวานังอมนุสสเทวานังสมณีจิตตังอุตรีจิตตังอาคัจเฉยหิ ปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปีลันทัสสะนะมามิหังสัพเพชนาพหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินทรียังเทวมนุสสานังปิโยนาคสุปันนานังปิยินทรียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวีมณียรขังปิยังมะมะพุทธสัมมินชาลิติปะอะระหังสัพพะลาภังประสิทธิเม
ตมังถังปกาเสนโตสัทธาอะหะอิมะอะวิตะอุอะมิมัสสะนะโม จินดามณีสหโกติสัตตังเทวานังมนุสสเทวานังอมนุสสเทวานังสมณีจิตตังบุตรีจิตตังอาคัจโฉหิ ปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปีลันทัสสะนะมามิหัง สัพเพชนาพหูวิชนามหาจินดาเอหิพุทธัมปิยินสียังเทวมนุสสานังปิโยนาคสุปันนานังปิยินสียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสัมมินชาลิติพระอรหังสัพพะลาภังประสิทธิเม
ตมังถังปกาเสนโตสัทธาอะหะอิมะอะวิตะอุอะมิมัสสะนะโม จินดามณีสหโกติสัตตังเทวานังมนุสเทวานังอมนุสเทวานังสัมมณีจิตตังมุตรีจิตตังอาคัจเฉยหิ
ปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดาปัญจทานังทาสาโกมันทาสีโกมันปีลันทัสสะนะมามิหัง
สัพเพชนาพหูชนามหาจินดาเอหิพุทธังปิยินสียังเทวมนุสสานังปิโยนาคสุปันนานังปิยินสียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหาอิทธิสเนหาราชาเทวีมณีรักขังปิยังมะมะพุทธสัมมินชาลิติพระอรหังสัพพะลาภังประสิทธิเม